ครับวันนี้เรากลับมาสู่การทำ Portfolio Optimization ด้วย Python กันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงการหาผลตอบแทนใช่ไหมครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับการลงทุนก็คือความเสี่ยง ทีนี้ความเสี่ยงอะครับมันก็มีมาตรวัดในหลายตัวถูกไหมครับที่เราสามารถวัดความเสี่ยงได้ แต่ตัวที่พบบ่อยและใช้บ่อยที่สุดก็คือ ความแปรปรวนกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน วันนี้เราลองเอา 2 ตัวนี้มาว่าการใช้ Python เนี่ยในการหาค่า 2 ค่าเนี่ยครับมันสามารถหาได้ยังไงบ้าง เราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาโหลด import แพ็กเกจต่างๆ ที่เราจะใช้ก่อนตรงนี้ก็จะมีใช้ตัว pandas นะครับ numpy 2 ตัวเป็นตัวหลักๆนะครับ ที่เราจะใช้กันส่วนแพ็กเกจอื่นก็โหลดไว้เพื่อความมั่นใจนะครับ อุ่นใจไว้ก่อนว่าเราได้โหลดแพ็กเกจไว้ครบแล้ว โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ ดึงข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะดึงข้อมูลของ VOO ก็คือ Vanguard เป็น Vanguard S&P 500 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ดึงมาจาก Yahoo Finance เหมือนเดิมนะครับ VO โอเค คือตัวนี้ครับก็คือ Vanguard S&P 500 คือกองทุนของ Vanguard ที่อิงดัชนี S&P 500 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เราใช้มาเสร็จปุ๊บ เราดึงมา ดึงเหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ ดึงมาเสร็จปุ๊บ เราก็ลองมา extract ดูว่าข้อมูลที่เราดึงมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขียนได้ว่าอย่างนี้ วันนี้เราใช้ตัวที่เราใช้คือตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ด เราดึงมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เราให้ price เท่ากับโค้ดเพื่อให้เหลือแค่ 2 คอลัมน์ หลังจากเหลือแค่ 2 คอลัมน์ปุ๊บ ก่อนที่เราจะหาตัว standard deviation ได้ เราต้องหาค่า return ก่อนนะครับ เราก็ใช้ครั้งเหมือนครั้งที่แล้วก็ pct.change เสร็จปุ๊บ มันจะมี na อยู่ช่องหนึ่งถูกไหมครับ ครั้งที่แล้ว เราก็ใช้ return na ก็คือเอา na ตัวนั้นออกไป ก็จะได้ return มาอย่างนี้เราก็พอตถ้าเราอยากดูพอตเป็นกราฟ ทีนี้สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันยังเป็นโค้ดอยู่ เราเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นิดนึงเพื่อให้มันดูน่าสนใจนิดนึงครับ ก็จากโค้ดเราเปลี่ยนเป็น return Vanguard S&P 500 ETF โอเค เราได้แล้วเราก็ลองรันดู ก็จะได้หน้าตาเป็นตารางแบบนี้นะครับ เราได้ return มาละ ต่อมาก็เราสามารถมาหาค่า deviation ได้เลย จากสูตรค่า deviation ใช่ไหมครับ เราลอง search ดูหาสูตรค่า standard deviation อ่ะ เราดูใน Wikipedia เลยครับ ปุ๊บสูตรของ standard deviation นี่ครับ ก็คือ 1 ส่วน n ลบ1แล้วก็ sum ของ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ เราแกะสูตรตรงนี้แกะเข้ามาปุ๊บ ก็จะได้ตรงนี้ Deviation return เท่ากับ return ลบ mean ถูกไหมครับ square deviation เท่ากับ deviation ยกกำลังสองหรือ mean square deviation เราก็สามารถหา mean square deviation เท่ากับ square หาเป็นค่าเฉลี่ยของตัว deviation นะครับ ไอตัวค่าเฉลี่ยก็คือส่วน n ถูกไหมครับ ก็จะได้ value ค่าความผันผวนเท่ากับเป็น square root ของตัว standard mean square deviation วิธีนี้ก็ได้ 1 วิธีนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 0.008977976 ทีนี้มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เรามีแพ็กเกจตัว numpy ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ return std ก็ได้ ก็คือมันก็จะหาค่าความผันผวนโดยใช้ตัว numpy เนี่ย ได้ค่ามาเท่ากัน สังเกตเห็นว่า โอเคก็จะมีต่าง diff กันเล็กน้อย 0.97 กับ 8976 กับ 8977 ก็ถือว่าไม่มีนัยสำคัญอะไร ทีนี้ในบางครั้งอะครับ เราอาจจะต้องหาเป็น annual ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ข้อมูลเราเป็นวันถูกไหมครับ 1 วันนะมีวันทำการประมาณ 300 1 ปีมีวันทำการประมาณ 300 วัน ถ้าเราอยากหาเป็น annualize หรือเป็นรายปีใช่ไหมครับ วิธีที่ง่ายก็คือเอา return เนี่ย SD คูณกับ square root ของจำนวนวันเพื่อให้เป็น annualize ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ คูณตัวนี้เข้าไปก็จะได้ประมาณ 0.155,494 โอเค ทีนี้ deviation นะครับ หาค่าความผันผวนค่า SD ออกมาแล้ว มันมีประโยชน์อะไร สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่มีประโยชน์ ถ้าสมมุติเราดูจากวิกิพีเดียนี้รูปนี้ผมมาจากวิกิพีเดียนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถทำนายช่วงการ movement ของราคาได้ เช่นตรงนี้ครับ 1 SD ใช่ไหมครับ ก็คือด้วยระดับความน่าจะเป็นที่ 60%ราคาจะ movement ไปที่เท่าไหร่ ถ้าเราลองมาลองเขียนสูตรมานะครับ เขียนโค้ดแล้วลองปริ้นดู จากเมื่อกี้ครับ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าบวกลบ 1 SD ครับ ค่าผลตอบแทนรายวันของตัว Return ของ Vanguard S&P 500 จะอยู่ที่ประมาณลบ 0.847 กับ 0.949475 ค่าจะอยู่ประมาณ 2 ช่วงนี้ครับ อันนี้คือตัวก็คือบวกกับลบอยู่ประมาณช่วงนี้ก็สามารถใช้ในการวางแผนการลงทุนได้ โอเค เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปใช่ไหมครับ ผมได้บอกไว้แล้วว่าตัวค่าวัดความเสี่ยงมาตรวัดความเสี่ยงเนี่ยมันมีหลายตัว นอกจากตัวความผันผวนกับค่า standard deviation แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดถึงค่าที่ใช้วัดความเสี่ยงตัวสำคัญเลยคือค่า Max Drawdown กัน วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ